โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนครับ แล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเลย โอเค วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราเจอกัน แล้วเป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ต้องขอเอาใจเด็กมอต้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้าบางคนนะครับ พี่ต้องสอนรอบประถมอย่างเงี้ยพี่ป ห้า ป หก พี่ต้องสอนเลยนะครับ เขาเรียกว่าเรื่องของพหุนาม โอเคนะครับ พหุนามมันจะเป็นไง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า polynomial นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องพหุนามเนี่ยเราต้องมาเจอกันจริงๆก็ตอนมหนึ่งมสองอะไรเงี้ยครับโอเคนะครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้จะทำลายสถิติอีกหนึ่งวันเอาใจช่วยด้วยครับโอเค โอเคครับเรามาเริ่มในเรื่องของพหุนามเนาะโอเค ลืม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 เมื่อกี้เกริ่นไปเรารีบจัดนะครับก็พี่ต้องพยายาม สรุปมานะครับให้แบบดีที่สุดแล้วครับเพื่อให้มันทันเวลาภายในห้านาทีนะครับเออลืมบอกไปครับใครยังไม่กดติดตามนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและอีกนิดนึงครับสมมุติถ้าใครแบบฟังแล้วแบบไม่ทันจริงๆนะครับพี่ต้องจะมีลิงก์นะครับในเรื่องของ polynomial พี่ต้องก็จะมีลิงก์ฉบับเต็มให้นะโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเค ขอนับเวลาถอยหลังห้า สี่ สามพหุนาม action โอเคครับพหุนามนะครับภาษาอังกฤษนะครับพอใช้สีเขียวเนาะ คือ polynomial นะครับก่อนเรารู้จักพหุนามใช่ไหมเราขออนุญาตรู้จักคำว่า monomial ก่อน monomial คือเอกนามนะครับเอกนามภาษาความหมายมันเอกนามก็คือมีสองก้อนคูณกันครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์หรือค่าคงที่ครับสปสแล้วกันนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าตัวแปรครับสองส่วนคูณกันครับ โอเคนะครับอย่างเช่นนะครับไอ้ตัวนี้ครับนี่คือสปสครับนี่คือตัวแปรครับเพราะฉะนั้นเราต้องมารู้จักคำว่าดีกรีด้วยนะครับดีกรีก็คือว่ามันมีตัวแปรเท่าไหร่ข้อนี้ดีกรีเท่าไหร่ครับห้านะครับต่อไปครับอันนี้ครับสองเฉยๆสัมประสิทธิ์เนี่ยครับคือสองแต่ถามว่า ตัวแปรไม่มีก็ไม่มีดีกรีใช่ไหมใช่ครับเพราะมันคือ x กำลังศูนย์ดีกรีตอบศูนย์อันนี้ครับถามว่าสัมประสิทธิ์มีไหมสัมประสิทธิ์มีครับคือเลขหนึ่งนะครับเขาขี้เกียจเขียนโอเคนะครับเพราะฉะนั้นดีกรีคือหนึ่งครับแต่ข้อนี้นะครับมันคืออะไรครับ สัมประสิทธิ์คือหนึ่งคูณสองครับแต่ถ้าดีกรีคือ x กำลังลบสี่ถ้าโปะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เอกนามนะครับ ต่อไปครับพหุนามมันก็คือตรงนี้นะครับ polynomial เนี่ยก็คือ เอกนามสองตัวบวกลบกันสองตัวขึ้นไปนะครับมายุ่งกันบวกลบกันนะครับเนี่ยครับดูดูตัวอย่างหนึ่งครับพี่ต้องก็ขออนุญาตแบ่งนะครับเรื่องของพหุนามแบ่งเป็นเรื่องของการบวกการลบแล้วก็อะไร การคูณแล้วก็อะไรการหารโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันครับเพราะฉะนั้น คอนเซปต์บวกลบก็คือเราดูนามสกุลครับเราใช้คำว่านามสกุลแล้วกันนะถ้านามสกุลแบบ นามสกุลเหมือนกันสามารถยุ่งกันได้อย่างเช่นอันนี้ครับ โอเคนะครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับรวมกันได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าเอ็กซ์ เนาะ โอเคไหม และอันนี้ครับลบสองลบสิบเป็นเท่าไหร่ครับลบอะไร สิบสองวาย มันเหมือนกันแต่ถามว่าอันนี้ต่อต่อกันได้ไหมนามสกุลไม่ได้อีกอันหนึ่ง x อีกอันหนึ่ง y ต่อไปครับในเรื่องของการคูณนะครับพี่ โอเคนะครับ การบวกไปแล้ว ต่อไปการคูณนะครับ คอนเซปต์การคูณก็คือกระจายเข้าให้หมดนะครับ มาดูตัวอย่างสองกันนิดนึงครับ กระจายครับ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสอง สังเกตไหมเราต้องเรียนเรื่องของ exponent มาก่อนจำได้ไหมโอเค เป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ กระจายให้หมดครับ เอาหน้ากระจายหลังก็ได้เป็นอะไรครับ บวกอะไรครับพี่ บวก สอง เอ็กซ์ เนาะ ต่อไปครับ เอาหลังมาหน้าบ้างอะไรครับ ลบอะไร ลบ สี่ เอ็กซ์ อ่ะ กระจายอีกครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ลบอะไร ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ๊ะ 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 นี่นามสกุลเดียวกันเนาะ กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ สอง เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็ลบหนึ่ง อีกอันนึงเป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ถามว่าทำอะไรได้มากกว่านี้อีกไหม นามสกุลเดียวกันไหม ไม่มี โอเคนะครับ ตอบเท่านี้ ต่อไปครับ เอ่อ เรื่อง divide ก็คือการหารนะครับ ของพหุนามนะครับ พี่ต้องขอแบ่งเป็นตัวล่างหนึ่งตัวกับตัวล่างสองตัว เรามาขอเป็นตัวล่างหนึ่งตัวกันอย่างเงี้ยครับ ตัวล่างหนึ่งตัว โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ต้องขอเขียนใหม่กลายเป็นอย่างนี้ครับ ส่วน สอง เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ลบอีกอันนึงครับ สี่ เอ็กซ์ ส่วนอะไรครับ สอง เอ็กซ์ สังเกตนะครับ ข้างบนมันมีอยู่สองก้อน เวลาเราหารเนี่ยยังไง ยังไงก็ต้องเหลือสองก้อนเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัดทอนเลยนะครับ ตัดเลยปึ้ง ปึ้ง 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 คำตอบตัวนี้เหลือ x เดียวนะครับ อีกอันนึงตัดปึ้ง ปึ้ง ลบสองครับ จบครับ เห็นไหมครับ ดั้งเดิมมันมีสองตัว เห็นปะ ตอนแรกสุดท้ายคำตอบก็ต้องสองตัวเหมือนเดิม โอเคนะครับ อีกสองนาทีสุดท้ายนะครับ มาดูตัวอย่างที่สี่ครับ ตัวล่างสองตัวนะครับ ตัวล่างสองตัวเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ สองตัว วิธีการเราต้องตั้งหารครับพี่ โอเคนะ อันนี้ก็เป็น x กำลังสอง ลบ ห้า เอ็กซ์ บวกหกนะครับ มา ก่อนอื่นเรามาดูขอเปลี่ยนสีดีกว่าสีฟ้า อ่า เรามาดู x คูณอะไรได้ x กำลังสองครับ ก็คือคูณ x เสร็จแล้วจังหวะนี้คูณคืนนะครับ คูณคืนเลยพี่ x คูณ x กลายเป็น x กำลังสองนะ คูณคืนเลยครับ ก็เป็นลบอะไร ลบ สอง เอ็กซ์ แล้วจังหวะนี้เอามาลบกันนะครับ บางคนลบไม่ค่อยเป็นก็ไปดูเอานะครับ อย่างเงี้ย ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบกับลบก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ชักหกลงมานะครับ โอเคนะ แล้วเราก็มาดูต่อนะครับ ขอใช้สีชมพูต่อ x คูณอะไรว่าได้ลบ สาม เอ็กซ์ ก็ใส่ไปว่าเป็นลบอะไร ลบสาม เสร็จแล้วเอาลบสามคูณคืนครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ ลบอะไรครับ ลบ สาม เอ็กซ์ แล้วอะไรครับ ลบ สาม เอ็กซ์ อะไร บวกหก โอเค ลบอีกกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออะไรครับ ผลลัพธ์ก็คือ x ลบสาม เศษอะไรครับ เศษศูนย์ก็คือลงตัวนะครับ แต่ถ้าสมมติอ่ะสมมติเป็นเลขเก้า เราก็เขียนเศษเก้า สมมุตินะครับ แต่ถ้าเขียนแบบเท่ๆนะครับ ก็กลายเป็น x ลบสาม เศษเก้าใช่ไหมครับ ก็คือบวกเก้า ส่วนเนี่ยครับ x ลบสอง เขียนแบบเท่ๆได้หมด โอเคนะครับ วันนี้พี่ต้องก็จบก่อนเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ อ่า แล้วถ้าใครมีเรื่องที่ไม่เข้าใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าตรงไหนไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้สอนเรื่องอะไรนะครับ เราช่วยเต็มที่ครับ อย่าลืมนะครับ อ่า ช่องนี้เป็นช่องของพวกเราทุกคน โอเคครับ ไปก่อนนะครับ